ครับผม พบกันเหมือนอีกเช่นเคยแล้วนะครับ นี้เราก็ คลิปที่แล้วเราได้บอกการถอดเบาะคนขับออกไป ตอนนี้เราถอดเบาะ คนนั่งข้างคนขับ ก็เหมือนกันไม่ได้ยากมากมายอะไร ก็วิธีเดียวการถอดเบาะเหมือนกับคนขับนะครับผมก็น็อต4ตัว ที่ครอบ น็อตเบอร์ 14 ทีนี้เราก็มาเหมือนกันนะครับผมก็ถอดเหมือนกับที่ผม ถอด ฝั่งคนขับไปครับผม เนี่ยครับผม ก็เหมือนเดิมวิธีการง่ายๆเพียงแต่มันอยู่คนละฝั่งกันเท่านั้นเอง เพียงแต่ฝั่งคนขับมันจะไม่มีสาย ไฟอยู่ใต้เบาะเท่านั้นเองครับผม สนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับผม ต่อหรือถ้าชอบการวิธีการของผมก็ติดตามทาง YouTube ได้ครับผม
โอ้ยน่าล็อกอีก
เนี่ยผมถอด เหมือนเดิม หรือถ้าไม่สนใจก็สนใจทำเองก็ ผมก็แนะนำวิธีให้ครับผม ก็อย่างนี้แหละครับ ดูผมหรือลักจำผมไปก็ได้ผมไม่หวงครับวิชา
โอ้เจ๋งว่ะ เนี่ยเทพเลยเนี่ยเทพฝั่งธนเลยอ่ะ ไม่ใช่เยี่ยวๆเลยเนี่ยเทพฝั่งธน เนี่ยการถอดเบาะนะครับเบื้องต้นนะฮะก่อนเราจะบิ้วรถนะฮะเราต้องทำอะไรก่อนอันดับแรก อันดับแรกเราต้องถอดเบาะนะฮะใช้ ตัวทีเบอร์14นะครับ ใช่ไหมครับคุณ MaRuaY ครับผม
ใช่ครับผม
นะเบื้องต้นเลยฮะก่อนเราจะบิ้วรถนะฮะ เทพเท่านั้นที่ทำได้ แล้วเวลาจะยกเบาะออกมานะฮะต้องมี เทคนิคนิดนึงนะฮะไม่งั้นมันจะขูดตัวถังรถนะฮะ
ครับผม
ตัวต้องเอี้ยวหน่อยเอี้ยวเอี้ยวตัวมา
อ่า
หล่อครับเทพ
เนี่ยฮะเห็นนะยกออกมาง่ายเลยนะฮะเห็นนะมันต้องมีเทคนิคนิดนึงฮะตัวต้องเอี้ยวหน่อย
ฟังเสียงคนภาคหน่อยครับผมเนี่ยครับคนภาคครับผม
โอ้ขั้นเทพนะฮะขั้นเทพ
เอาทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้าย
กูเจ๋งกว่ามึงอีก
ลาได้ด้วยความรู้เล็กๆน้อยๆแค่นี้ครับผม